Baby groter deze โอ
Ah ja, dat zijn ze al.
้ ลูกนกที่ที่อมรถ่ายไปคลิปก่อนที่ว่ายังตัวเล็กๆออกได้สองวันอยู่ตอนนี้โตแล้วค่ะเนี่ยโตขนาดนี้แล้วค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าน่ารักมากๆเลยค่ะ ครอบครัว พ่อนกแม่นกนะคะ บ้านหลังนี้บ้านแม่อมรนะคะ แม่อมรนี่ มีบ้านเป็นครอบครัวคือแม่บ้านนกพ่อนกค่ะ ชอบเลี้ยงนกไว้ดูเล่นค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่อมรกับ เอ่อ วัย วัยสูงอายุนะคะ ชอบเลี้ยงนกไว้ดูนะคะ เพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้เอ่อ จากคลิปที่แล้วแม่อมรถ่าย
Kijk, kijk. Ja, ze zijn eten aan het geven.
อ๋อไหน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 
Kijk, hier, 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 eten geven.
อะไร โอ้โอ้คุดคุดคุดโอ้ม้อยม้อยม้อยไหนไหนไหน
Tuurlijk.
มาดูสิไก่น่ารักมากๆค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ พูดผิดค่ะ ไม่ใช่ไก่นะคะ <laughs> ขอโทษค่ะอุ้ยถ่ายไม่ทันค่ะ นกเขาป้อนอาหารกันค่ะ ป้อนอาหารกันน่ารักมากๆเลย แฟนบอกมาถ่ายทางนี้ทางนี้ถ่ายไม่ทันเลยค่ะ กันนิดปะอ๋อไปไหนแล้ว ปล่อยให้คุยคนเดียวอะไรนี่ นี่ค่ะ น่ารักเออเล่นกันน่ารักจังเลยนี่แหละ ความสุขเนาะเห็นนกมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยค่ะ เนาะครอบครัวนกนะคะ ชอบนกก็เลี้ยงดูแล้วก็ทำให้ชีวิตเรากระปรี้กระเปร่าค่ะ ตื่นเช้าๆมาก็มาชมนกชมไม้ ชมดอกไม้ข้างนอก เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะเพื่อนๆนะชมกันยาวๆนิดนึงนะคะ อันนี้อีกสีหนึ่งค่ะ ไหนไหนไหนบินมาทางนี้หน่อยค่ะ บินมาทางนี้หน่อย สีออกทองทองนะคะ นกสีทองอยู่ไหนเอ่ยนกสีทองอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวไปส่องดูนะโอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ครอบครัวพ่อนกแม่นก ถ่ายให้ดูตรงนู้นตรงนู้นสิตรงนู้นมีกี่ตัว ทางนู้นล็อกนั้นมีกี่ตัวไปดูค่ะเพื่อนๆล็อกนี้มีกี่ตัวคะ โอ้ล็อกนี้มีมองไม่เห็นเลยบังเนาะ มีกี่ตัวมองไม่เห็นเดี๋ยวไปดูล็อกข้างล่างดีกว่า โอ้โอ้นี่นี่ลูกนกอยู่ในกรงค่ะลูกนกอยู่ในกรงมาค่ะมาดูอีกอีก อีกตัวหนึ่งค่ะนี่ลูกนกอยู่ในกรงค่ะเพื่อนๆ ไหน โอ้โอ้ตรงนี้ตรงนี้ไหน ลูกลูกนกเหรอลูก ไหนไหนไหนเห็นไหมเห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนเห็นไหม อันนี้ Hoeveel dagen ปะ
Eén.
อ๋อ อันนี้ได้ วัน
Nee, nee, nee. Eén, uh, een week. Een week al.
อ๋อ อัน นี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะ เนี่ยได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ คลอดได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ Eentje maar ปะ
Ja.
โอเค นี่มีตัวหนึ่งค่ะ เพื่อนๆตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตัวนี้ได้กี่วันปะ Hoeveel aan beneden hier
Ook eentje maar. Kijk.
Eentje
Kijk, ga weg.
อ่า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 หลบให้เขาเขาจะเปิดให้ดูค่ะ
Ziet. Ziet.
อุ้ยไหนไหนไหนล่ะ โอ้ Hoeveel dagen
Drie dagen al.
โอ้ อันนี้สามสามวันแล้วค่ะเพื่อนๆคลอดได้สามวันค่ะ
Hey,
โอ้
laat, laat, laat gerust.
น่าสงสารทนุถนอมปิดไว้ปิดไว้ ช่วงนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ เป็นหน้าร้อนเนาะ นกก็จะเอ่อมีครอบครัวตอน
Ah, maar ga weg nu.
หน้าร้อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าวักวักวักให้หลบมาตรงนี้นิดหนึ่งสิ เขาจะปิดกรงไว้ แต่นกคงไม่บินหรอกนกตัวเล็ก อุ้ยขอดูหน่อย
Hier, hier nou.
ขอดูอีกนิดนึงอู้น่าสงสารมากๆเลย
Hm.
เพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ลูกนก อืม อ่า
Allee,
ปิดเสร็จแล้วอ่ะพอแล้วป้าไม่เป็นไร
wacht, wacht.
ปิดเถอะ ปิดเถอะ เดี๋ยวเขาจะหนาว จะออกมาให้ดูเหรออ่ะป้าใจดีเนาะป้าใจดีออกให้ดูโอ้ฮัลโหล ฮัลโหล คนถือ คนถือก็ส่ายไปส่ายมา อยู่นิ่งๆหน่อยสิ โอ้จ้าจ้าจ้า thank you thank you อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ดูนกตรงนี้สิ โอ้กำลังน่ารักค่ะกำลังน่ารัก เดี๋ยวจะมา
Vier, jongen.
โอ้
Vier.
โอ้ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เขาบอก กรงนี้มีสามตัว คือกำลังแบบอ้อๆอยู่เลยค่ะกำลังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ อมรถ่ายก็ไม่เห็นอ่ะยะ
Rust.
ประสบประสบปะประสบประสบ
Wat maar rust.
เห็นไหม เห็นไหมปะ Langzaam langzaam niet beweging เอ่อ te veel langzaam take photo langzaam langzaam beweging ปะอันมันเห็นม้อยฮะเออ บอกแฟนบอกค่อยๆขยับสิมือ เพราะว่าเดี๋ยวภาพจะไม่สวยค่อยๆเลื่อนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ภาษาบ้านนี้นะเวลาพูดเออขออนุญาตพูดนะ เมื่อกี้มอนพูด มันไม่ใช่ว่ามันไม่เพราะนะคะ มันเป็นภาษาบ้านนี้เขาจะพูดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะโอ้สวยมากๆเลยสวยมากๆเลย โอ้ เออลังซ้ำลังซ้ำลังซ้ำ ทางนี้ก็มีค่ะทางนี้ก็มีค่ะ อืม บ้านนกพ่อนก แม่อมรก็จะมาถ่ายคลิปนกให้เพื่อนๆได้รับชม เป็นระยะระยะนะคะมาดูเอ่อพ่อนกแม่นก ให้กำเนิดลูกจะมีกี่ตัวแต่ละวันเนาะ มันก็
Ah. Ah.
ไหนไหนปะปะ ไหนไหนไหนมาดูสิโอ้ เดี๋ยววันนี้ก็
Zo komen
จะให้ชม
de kleine baby's zijn.
อะไรนะโตมัสโตมัสมาดูลูกนกออกอีก แล้วออกลูกอีกแล้วโอ
Maar dat weet ik al wel.
้
Ik heb dat al gezien.
น่ารักมากๆเลยนี่มาดูอีกลูก นี่นี่อยู่ในกรง
En daar een babytje.
Nee.
เอ้า มันไม่หนาวเห
Bloemen weg.
รอป๊าป๊า
Kijk, hier zitten de babytjes allemaal.
นิดเก้าปะ
Nee, nee.
En hier.
โอเค เขาบอกมันไม่หนาวหรอกเพราะว่า อากาศดี
En hier.
หน้าร้อนแล้ว
Hier nog niet. En deze twee nog niet.
อากาศดีไหน ไหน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 
Hm.
Papa, en deze twee nog niet.
Nee, die hebben nog niet.
อืมอืม อืม
Ze hebben wel eitjes, maar geen baby's.
อืม อืม
Alleen maar kleine eitjes.
อืม
Mm.
อืม
Oké, kleine eitjes.
มีไข่ด้วยเหรอปะแฮปไอเยรัน
Ja, hier eieren.
โอ้
Maar we, we, we moeten ze gerust laten maar.
โอเคเขาบอกไข่อย่าไปถ่ายไข่นะ
Want anders broeien ze niks uit.
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไข่เขาจะตกใจเขาจะไม่คลอด แฟนบอก ห้ามไปถ่ายไข่นะไข่มันจะไม่คลอดเพราะว่าเขาจะตกใจ
Kom hier, kom hier, kom hier. Papa gaat het pakken.
เออ
Kom hier.
เราก็ไม่ถ่ายเราก็ถ่ายแค่นก เนาะ
Hier zijn.
นกที่โตแล้วและนกที่เพิ่งคลอดใหม่
Kleintje,
ก็มีค่ะเยอะ
kleintje,
อะไร
kleintje. En de mama daar.
โอ้โอ้นี่มาม่ามาม่าเห
Zit daar de mama.
En de papa?
รอ อ๋อนี่แม่น
De papa, de, de papa is, is hier beneden.
กแม่นก แม่นกอยู่ข้างบนนี้แม่นกที่คลอดลูกนะคะอยู่ข้างบนนี้นี่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
Huh?
ตัวนี้ ค่ะนี่ตัวนี้แต่ว่าพ่อ
Maar ik heb waarom moet de papa mee zijn?
นกอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะพ่อนก
Mm.
พ่อนกอยู่ข้าง ล่างนี่ค่ะเพื่อนๆ
Papa, moet de papa mee zijn?
เนี่ยค่ะ พ่อนกอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้เป็นพ่อ นกค่ะพ่อนกค่ะแม่
Papa, moet hij er van zijn?
นกก็จะอยู่ข้างบนบ้านพ่อนกก็อยู่ข้างล่างนี่นะคะเนี่ยค่ะ แล้วลูกก็ลูกก็อยู่กับแม่นกนะ คะนี่ค่ะ
Papa, die is toch?
เนี่ยลูกค่ะ ลูกลูกนกที่โตเต็มที่แล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว อมรได้มาไทยก็ยังเป็น
Ja, ja, allee, kom.
เป็นไข่อยู่แล้วก็มีคลอดได้สี่ตัวแล้วก็ ก็ กำลังตัวเล็กๆอยู่ตอนนี้ก็บินได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะลูกนกลูกนกค่ะ ลูกนกเนาะ อันนี้มีอีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้เป็นสีทองทองนะคะนี่ก็ อันนี้ไอตอนที่อมรมาถ่ายคลิปที่แล้วก็เป็นกำลังเป็นไข่อยู่ เป็นไข่อยู่ แต่ตอนนี้ก็ผ่านไปก็ได้หลายอาทิตย์แล้วค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็น ก็จะโตแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอู้ยอะไรขี้เหรอ ขี้เหรอ โอเค วันนี้ก็ฝากพ่อนกแม่นกและครอบครัวของนกด้วยนะคะ Mae Amon นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิป พ่อนกแม่นกและครอบครัวของนกนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ